โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ บุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรแอ๊ด กัลยาณมิตรแสงจันทร์ จารุสภา กัลยาณมิตรเจมส์ และกัลยาณมิตรศรีวิไล อัมคา ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตร Scott Whitaker และกัลยาณมิตรจอมศรี หลวงประเสริฐ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานและเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญของทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ที่จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันรับบุญพัฒนาวัด ด้วยการตัดต้นไม้ กิ่งไม้ เคลียร์พื้นที่บริเวณอาคารปฏิบัติธรรมหลังใหม่ เพื่อสร้างความสงบร่มรื่น เหมาะแก่การเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ